สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ ทางร้านนรัญศักดิ์นะครับ ยามดึกๆนะครับ ก็พามาชมนะครับมิกยามาฮ่านะครับมิกยามาฮ่าแท้นะครับ เอ็ม จี นะครับ สิบทับสอง นะครับ เอ็ม จี สิบทับสอง นะครับ นะครับ Made in นะครับหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงแท้นะครับ นะครับหม้อแปลงแท้นะครับ เครื่องแท้นะครับมิกแท้นะครับ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ครับนะครับด้านหลัง นี่ ยังสวยนะครับเข้ามาหนึ่งตัวนะครับเข้ามาหนึ่งตัวนะครับตัวเล็กกระทัดรัด นะครับเปิดเพลงนะครับเปิดเพลงแห่ซาวนะครับในห้องนะครับหอประชุมได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับใช้งานปกตินะครับแต่นะครับรุ่นนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับลูกค้าต้องใส่เอฟเฟกต์นอกนะครับถ้าไม่ใส่เอฟเฟกต์นอกนะครับอยู่ในวัดอยู่ในศาลาอยู่ในโดมนะครับไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์นะครับอันนี้ก็ หอประชุมรับจบนะครับเปิดเพลงซาวนะครับ อันนี้นะครับ แท้นะครับแท้นะครับ มิกแท้นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับแต่นะครับ แต่ผมขายในราคาหลัก หลักพันนะครับ ผมจัดให้ราคาย่อมเยานะครับวันนี้นะครับใครที่ดูคลิปผมนะครับวันนี้นะครับ จัดให้ราคาเล้าแน่นอนนะครับใครที่เห็นคลิปก็ รีบโทรเข้ามานะครับ อากาศนะครับอากาศก็นะครับหนาวนิดนึงนะครับ ก็จะอันนี้นิดนึงนะครับนี่ครับ ที่เขานำเข้ามานะครับ นะครับไม่รู้ว่านะครับเจ้าไหนนะครับนี่นะครับที่เขานำเข้ามานะครับขายแล้วนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอินโดนะครับอินโดนีเซียแท้นะครับอันนี้ผมก็อินโดนะครับ นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ผมนะครับแต่ผมขายนะครับตัวนี้นะครับแท้เหมือนกันนะครับผมขายแท้เหมือนกันนะครับผมเอาแค่ ผมเอาแค่ สองพันเก้าร้อย บาท นะครับผมเอาแค่ สองพันเก้าร้อย บาทพอนะครับแท้นะครับแท้นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทย้ำนะครับแท้นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับแค่นั้นนะครับผมเอาแค่นี้พอนะครับใครที่เห็นคลิปนะครับก่อนปีใหม่นะครับก็รีบมาจัดนะครับหลังปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่นะครับ ราคาทุกราคาผมจะ ตัวไหนลดได้นะครับ ผมลดให้นะครับ ตัวไหนมาเต็มนะครับ ไม่ได้จริง ๆนะครับ จากใจนะครับ เพราะว่านะครับของทุกอย่างนะครับ เป็นมือสองเราต้องดูราคานะครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้อจีนก็โอ้ถูกนะครับเราเล้าแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาเกือบเท่าราคามิกจีนนะครับ มิกจีนที่นำเข้ามาเลยนะครับ อันนี้ก็แท้อินโดเลยนะครับ ใครที่เห็นคลิปนะครับ รีบตัดสินใจรีบโทรนะครับ ก็ได้ก่อนนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ท่านไหนที่เห็นคลิปช้านะครับ เห็นคลิปช้าก็ขออภัยนะครับ เห็นคลิปช้าก็ขออภัยณที่นี้นะครับ อันนี้ผมก็เอาแค่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทพอนะครับ ใครที่ติดตามผมก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับนะครับ ดึกๆนะครับ ผมก็ยังไม่นอนก็โทรเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าต้องเป็น หลังเก้าโมงนะครับแปดโมงครึ่งนะครับ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ รับทุกสายนะครับ รับทุกสายนะครับ รีบเข้ามาได้เลยนะครับแปดโมงครึ่งนะครับ รีบ โทรมาหกโมงก็เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้านะครับ ไม่ได้รับสายนะครับ หลับนะครับ อันนี้ก็ดึกนะครับ ตอนนี้ก็ หน้าเวลาก็น่าจะประมาณห้าทุ่มกว่านะครับ ตอนนี้นะครับที่ผมรีวิวนะครับ อันนี้ผมก็เอาแค่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ โทรเข้ามาได้เลย สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ได้รับสายนะครับ ไม่ได้รับสายรับสายช้าก็ขออภัยนะครับ ลูกค้านะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เห็นคลิปนี้รีบจับมาได้เลยนะครับ มิกยามาฮ่าไปยังนะครับ สองพันเก้าร้อย นะครับ รีบจับจองเข้ามาได้นะครับ ใครไวใครได้ใครรีบตัดสินใจก็ให้คนนั้นก่อนนะครับ นะครับ อันนี้ช่องใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเสียบนะครับ สัญญาณเข้านะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็นแจ็คโฟนนะครับ จะเป็นแจ็คโฟนนะครับ จึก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 นะครับ เสียงดีนะครับเนี่ย จึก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 สวัสดีครับลูกค้านะครับจึกจึก จึกจึก จึกจึก นะครับนี่ครับใช้งานปกตินะครับ ถ้า เราพูดไปนะครับ อย่าเร่งโลเยอะนะครับ อย่าเร่งโลเยอะนะครับ ให้มันเสียงเหมือนเราที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ จึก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 อันนี้ balance นะครับ ซ้ายขวานะครับ ใช้งานปกตินะครับครับ ในตำนานนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับโอ้โหโคตรคุ้มนะครับ ราคานี้นะครับ เราแน่นอนนะครับ ใช้งานปกตินะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ เบอร์โทรนะครับนี่ครับ ตามป้ายเลยนะครับลูกค้านะครับมีแค่เบอร์เดียวนะครับเบอร์นี้นะครับจดได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้านะครับเฟซผมอันนี้ไลน์ผมนะครับทักเข้ามาได้ที่ร้านนรัญศักดิ์อยู่ปทุมธานีนะครับคลองสามคลองหลวงนะครับ ไม่เชื่อใจเช็คเครดิตได้นะครับผมมีตัวตนมีหน้าร้านนะครับท่านไหนที่ เข้ามาร้านผมนะครับรู้แน่นอนนะครับใครที่ มองหานะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เนี่ย นี่ครับ สิบช่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นอ่าเมนออกนะครับอันนี้ก็สามารถแยกได้นะครับนี่ครับ สามารถต่อเอฟเฟกต์นอกได้นะครับออกนะครับ นะครับ ปรับได้นะครับนี่ครับ low mid high นะครับ นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลูกค้านะครับ สวัสดีครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ยามาฮ่าแท้นะครับ เอ็ม จี สิบทับสอง นะครับ มีอยู่ สิบ ช่องนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลูกค้า สวัสดีครับ